ช่วยเกษตรกรไทยขายนะครับ อันนี้คือ watermelon บักโม่นะครับ ว่ามันสิ อืมลั่นพอดีแดงเจวาแน่นอน ทุกคนมาลุ้นด้วยกันว่า มันสีแดงหรือเปล่านะฮะ ผ่าลงไปเลย อันนี้แตงโมน่าจะพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ มันหน่วยใหญ่มากเลย บีออกมานะครับ แดงหรือเปล่าเอ่ย โอ้โอ้โอ้โห ท่านผู้ชม แตงโมเฮียอะไรเนี่ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้ล่ะ แล้วก็ผ่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ร้อนๆอย่างนี้นะครับ เราต้องอุดหนุนเกษตรกรไทยนะครับ พี่น้อง พ่อบักโม่อยู่ใส่ไปเสือรถพี่น้องครับผม เนี่ย ผ่าเลยกินผู้เดียวนี่ กินแล้วก็ขี้ข้านเงี้ยวครับผมเพราะว่าบักโม่มีน้ำหลาย อือหือ อือหือ ดูสิ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานฉันรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ อันนี้ก็เป็นจินตลาแล้วนี่ ถ้าเป็นจินตลาก็สิจินตลารุ่นเด้อละเนี่ยบักโม่ครับ อือหือ ฉ่ำมากเลย อือหือ แตงโมพันเนี้ย เราเคยไปรักนะ อืม รักแล้วก็กลิ้งเข้าป่าอ้อย แล้วก็เอาช้อนไปด้วยนะ สักแล้วก็หมุนจุ้นออกมา อันไหนไม่แดงเราก็ไม่เอา หั่นแล้วเอาไปแช่ตู้ท่านผู้ชม แซ่บ กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวไปให้ลุงรปภอืม อืม มันฉ่ำไม่หลี หวาน จะมาว่าเรากินเมลอนนะ เพราะว่าเรากลัวเหมือนกัน อืม แต่ว่าคนที่เป็นไข้แล้วมัน อยากกินนะคารามมากเลยผิดไข้ เพราะว่ายิ่งไข้มันกินแตงโมนี่ซักแงกๆเลยนะ อืม ถ้าแตงโมที่มีสารกินแล้วจะคอแหดนะ อืม แหดคอ แหดคอภาษาไทยก็จะแบบคอแห้ง อืม อร่อยมาก จริงๆ อ่ะชิ้นสุดท้ายนี่เราให้เธอ ดูท่านผู้ชมเนื้อแน่นฉ่ำมาก นี่แหละเกษตรกรไทยเก่งมากเลยแต่ทำไมไม่รวยก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อือ เพราะว่าคุณเธอไม่ส่งเสริมไงก็เลยไม่รวย ปลูกไปหมด ปลูกเป็นจาเหลือกกับมาด้วย อืม อร่อยมาก แซ่บหน่อยข้างกับพ่องนั่น อืม อืม ซ้ำนี่ แต่เกษตรกรสู้ๆเด้อ ใครขายแตงโมฝากร้านได้นะครับ อืม ผู้ใดขายแตงโมฝากร้านหน่อยเด้อ อร่อยมาก watermelon จะบอกให้ต่างประเทศก็ไม่อร่อยเหมือนเรานะ ของเราลินดีหวาน เมืองร้อนไงปลูกอะไรก็หวานไปหมด ยกเว้นมะนาว ยิ่งปลูกยิ่งเปรี้ยว <laughs> กินบักโม่กับซ้ำกินน้ำละ ในแตงโมก็จะมีประโยชน์มีคอลลาเจนด้วยนะเพราะว่ามันมีน้ำไง แต่กินไปกินมาไม่แหกคอเว้ยแสดงว่าไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นมันมีสารเร่งตัวไม่มีสารเร่งแดง ถ้าคน ถ้าเขามีสารมันจะ ทำให้ แตงโมมันอัน มันสุเร็วนะ สุก็แปลว่ามัน ไส้ล่มเออมันจะไส้ล่มแต่อันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยนะเนี่ย พี่จัดซื้อมาฝากนานแล้ว เขาจะพากิน สำเนียงพี่น้องเอาไปให้ลุงกัน